ทุกคนครับ วันนี้
นะครับ
โอ้นี่ถ้าเกิด
นี่คือไม่ใช่อุโมงค์
ถ้าทำเป็นกระจกใสเนี่ยพี่ไม่ไหวครับ
อ่า
น้ำมันจะพุ่งเข้ามาใส่เลยจบครับ
พี่ครับ
ครับ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ ขอโทษขอโทษไม่ได้เรียก
อ้าวเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาเขาเขากำลังอยู่ไอ้เนี่ยยูทูบเบอร์กันแล้ว
ทุกคนครับ
อ๋ออ๋อ
วันนี้เรามาลอดใต้อุโมงค์ใต้น้ำ
ระยะทางสองกิโล
คือ ระยะทางสองกิโล
อ่าแล้วรถแล้วติดแบบเนี้ยเหรอ
ติดเหรอ
เพราะว่าเรากำลังนะครับ ข้ามไปฝั่งฮ่องกงนะครับใช่
ของฮ่องกง
ตอนนี้เที่ยงยี่สิบสองนาทีใช่ไหม
ไม่อยากนั่งรถรางอ่ะ
วันนี้วันเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นใกล้ที่จะเลิกงานแล้วสำหรับคนทำงานครึ่งวัน
อ๋อ อ๋อ
ไม่มี
เดี๋ยว
ข้างหนังร้อนไหมครับพี่หรือว่า
ร้อนไหมร้อนไหม
ต้องเปิดแอร์ไหม
ทำไมร้อนอ่ะ
เปิดเถอะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
จะให้ช็อกโกแลตหนูเย็นๆ
ไม่ร้อน โอเค
อยากให้ช็อกโกแลตหนูเย็นๆ
อุโมงค์เส้นนี้นะ มีอายุมากที่สุดอุโมงค์ในฮ่องกงก็ว่าได้นะ
ฮะ
มีอายุมากกว่า 40 ปีแล้วนะ
โอ้
อืม
เฮ้ยเขาอยู่ได้ไงอ่ะ
สร้างตั้งแต่ยุคของอังกฤษอะมาปกครองฮ่องกงอะ
เขาอยู่ได้ไงอ่ะ
สร้างตั้งแต่ยุคนั้นถึงวันนี้เลยยังใช้งานอยู่เลยครับใช่
ทุกคนต้องฟังที่ไกด์เขา
นะ
แข็งแรงมาก
พูดนะ
ใช่แล้วก็ในอุโมงค์พี่จะเห็นนะคะว่า
สร้างตั้งแต่เป็นอังกฤษอ่ะ
รถแต่ละคันหรือคนขับรถแต่ละคนก็จะมีระเบียบ ไม่มีการวิ่งแซกๆเปลี่ยนแรงจำได้ไหมที่เรานั่งรถนะ
อ่า อ่า
ทุกวันนะครับนะรถก็จะแบบวิ่งแซกๆแล้วคนขับรถก็จะคล่องท่านเนี่ยขับรถเร็วเลยใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ในอุโมงค์นะเขาจะมีจำกัดสำหรับความเร็ว
แล้วก็ห้ามเปลี่ยนเลน
แล้วก็ ห้ามเปลี่ยนเลนนะครับอ่ะจะเปลี่ยนนะมีอะไรหรือเปล่าอ่าถ้าเปลี่ยนใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ ของขวัญมาถึงที่บ้านทันทีเลยครับคือไปสั่ง
อืม อ่า
นะครับ รู้ได้ไง
เขามีกล้องเหรอ
ข้างบนเนี่ย พี่จะเห็นเป็นไฟเขียวๆใช่ไหม
อ่า
อยู่ติดกับไฟเขียวๆที่ว่าก็จะเป็นกล้องวงจรปิด
อ๋อ
ก็จะเห็นหน้าผู้ขับรถและทะเบียนรถ
ชัดแจ๋ว
ครับเลยครับพี่นะครับ เพราะฉะนั้นในอุโมงค์เกือบทุกอุโมงค์นะคนขับรถก็จะมีระเบียบมาก
ฮ่องฮ่องกงนี่
แล้วครับอ่าถ้าพี่นะ อยากจะมีเมียหลายคนนะพี่ต้องย้ายประเทศแล้วล่ะย้ายไปไหนรู้ไหม
อ่า อ่า
อินเดีย
อ่า
อ่า พี่สามารถมีเมียเยอะ แต่พี่ต้อง
ทุกคนตอนนี้กำลังจะถึงแล้วพอดีวาร์ป
บะหมี่เกี๊ยว
เออบะหมี่เกี๊ยวก็รสชาติใกล้เคียง
เดี๋ยวเมมเต็ม กลัวว่าเมมเต็ม
ใกล้เคียงใช่ไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นะครับ
พอดีเลย
คือจริง ๆที่มามาอยากจะกินร้านแบบเนี้ย
อ๋อ
อยากจะมากินร้านที่เป็นแบบ
แบบร้าน
หมดแล้วอุโมงค์ใต้
ร้านธรรมดาทั่วไปอ่ะ
คนท้องถิ่นใช่ไหม
น้ำ
เออใช่เออร้านแบบเนี้ยอยากจะมาหากินร้านแบบเนี้ยที่ที่เป็นเกาหลีแท้ๆอ่ะ
ร้านธรรมดาธรรมดาเออ ครับ อ่า
เกาหลีและฮ่องกง
ในฮ่องกงอ่ะ ที่ที่ไม่ใช่เป็นแบบภัตตาคารไม่ได้เป็นอะไรอะไรอย่าง
ครับ ครับอืม
เมื่อกี้เท่าไหร่ไป?
ถึงแล้ว